ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง Buddha Image ครั้งที่ 49 โดยโกมลสงวนพวก ความจริงจะปรากฏเมื่อถึงเวลา การเล่นพระต้องไม่หูเบาไม่เชื่อคนง่าย ต้องศึกษาดูจากของจริง เมื่ออ่านฟังสิ่งใดอย่าเพิ่งเชื่อ จนกว่าจะพิสูจน์ด้วยความจริงและเหตุผลแล้ว ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี ดอกบนขนาด4นิ้ว ดอกล่างขนาด4นิ้วครึ่ง ดอกนี้4นิ้วดอกล่างนี่4นิ้วครึ่งนะ ดอกล่างจะอ้วนกว่าดอกบนเล็กน้อย ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนื้อทองแดง ขนาดยาว 4.5 นิ้ว ยาวจากนี้ 4.5 นิ้ว กว้าง 1.1 เซนติเมตร ความกว้างเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.1 เซนติเมตร ตะกรุดอีกด้านหนึ่ง จะเห็นว่าเป็นตะกรุดที่เรียบร้อยสมบูรณ์มาก ไม่มีรอยกระเทาะทำให้เสียหายเลย ตะกรุดดอกนี้มีกลิ่นหอม ปกติตะกรุดเก่าๆจะไม่มีกลิ่น ถักด้วยเชือกปอสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นเชือกปอสีน้ำตาล ถักด้วยเชือกปอสีน้ำตาล แผ่นทองแดงไม่ตัดมุมจะไม่ตัดมุม ถักเชือกลายกระบองเวียนขวาเนี่ยถักเชือกลายกระบองเวียนขวา มี5เสา หัวตะกรุดด้านนี้เห็น3เสานะ1 2 3ด้านหลังเห็นอีก2เสา1 2ปลายตะกรุดอีกด้านหนึ่งแผ่นทองแดงไม่ตัดมุมแผ่นทองแดงก็ไม่ตัดมุมเนี่ยด้านนี้เห็น3เสา1 2 3ด้านหลังเห็นอีก2เสา1 2ถักเชือกให้เหลือทองแดงโผล่เหลือออกมาเนี่ยให้ต้องเหลือทองแดงโผล่หัวออกมานะเหลือออกมา บางท่านเรียกแบบนี้ว่าตูดแมลงสาบ บางดอกก็ถักเชือกคุมเกือบหมดบางดอกก็ไม่มีโผล่นะถักคุมเกือบหมด ถักเชือกเสร็จนำไปคลุกผงสีน้ำตาลผงแบบเดียวกับพระปิดตาเนี่ยเป็นผงสีน้ำตาล แล้วนำไปลงลักดำ อาจมีลักแดงผสมบ้างเล็กน้อย มองไม่ค่อยเห็นลายเกลียวเชือกเพราะผง เข้าไปอุดในร่องเชือกมากเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นลายเกลียวเชือกเนี่ย ลงลักดำหนา เนี่ยเห็นไหมลักดำจะหนาเนี่ย จะหนา ลักจะฉ่ำหนึกนุ่มลักเนี่ยเขาจะฉ่ำหนึกนุ่ม เนี่ยเดี๋ยวจะลงลักดำเนี่ยลักดำจะหนาหนาฮะ เนี่ย ลักดำหนา เนี่ยลักดำหนาฮะ จะเห็นจุดแดงๆเป็นหย่อมๆ เนี่ยเห็นจุดแดงๆเป็นหย่อมๆนะในลักดำ ขอบลักดำอาจจะเห็นเป็นสีแดงบ้างเนี่ยอาจจะเห็นเป็นสีแดงบ้างนะ สีน้ำตาลอมแดงบ้าง ดูความเก่าของตะกรุดได้จากมีรอยแยกตามยาวนะมีรอยแยกตามยาวนะ อันหนึ่งนะฮะ ขอบรอยแยกจะไม่เรียบตรงเนี่ยขอบเขาจะไม่ค่อยเรียบตรงนะ เนี่ยเขาจะเรียบเขาจะโค้งไปโค้งมาเนี่ย รอยแยกจะกว้างไม่เท่ากันตลอดแนวเนี่ยตรงนี้จะกว้างแล้วก็เนี่ยแคบบ้างกว้างบ้างเนี่ยกว้างแล้วก็ค่อยๆมาแคบเนี่ย มีรอยแยกตามขวางทั่วไปเนี่ยเขาจะมีรอยแยกตามขวางทั่วไปนะ นอกจากจะมีรอยแยกตามยาวแล้วก็จะมีรอยแยกตามขวาง มีทั่วไปนะฮะ เนี่ยมีรอยแยกตามขวางเห็นไหม มีทั่วไปนะรอยแยกเนี่ย บางท่านก็เรียกว่ารอยลั่นนะ เนี่ยมีรอยแยกตามขวางเห็นไหมเนี่ย รอยแยกตามขวางจะเป็นร่องลึกปลายแหลมเนี่ยจะเป็นร่องลึกเลยนะแล้วก็ปลายแหลมๆเนี่ย ร่องคดไปคดมาไหมล็อกเนี่ยร่องเนี่ยเขาคดไปคดมาเนี่ย นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีรอยแยกฝอยทั่วไปเนี่ยจะมีรอยแยกฝอยๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยนะฮะ เล็กๆเนี่ยขึ้นทั่วไปนะนอกจากมีรอยแยกตามยาวตามขวางแล้วก็มีรอยแยกฝอยนะ รอยแยกฝอยเป็นร่องเล็กตื้นหน่อยเนี่ยเขาจะเป็นร่องเล็กๆตื้นหน่อยฮะ ปลาย เขาจะแหลมนะ เนี่ยปลายแหลม แตกแบบไร้ทิศทางไปทั่วนะเขาจะแตกไปทั่วนะแตกแบบไร้ทิศทาง บางท่านเรียก รอยแตกแบบนี้ว่ารากผักชี รอยแตกที่มีเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นรอยแตกที่มีทั้งรอยแยกตามขวางเห็นไหม แล้วก็ รอยแยกฝอยรอยแยกฝอยรอยแยกฝอย นี่เหมือนกันนะเนี่ยมีรอยแยกตามขวางแล้วก็มีรอยแยกฝอย เนี่ย รอยแยกตามขวางฮะแล้วก็รอยแยกฝอยฝอย เนื่องจากลักหนาบริเวณที่ลักหลุดกระเทาะออกจึงดึงเอาผงหลุดออก มาด้วย จึงเห็นเสี้ยนเชือกเนี่ยเห็นไหมจะเห็นเสี้ยนเชือกเนี่ย บริเวณที่ลักและผงกระเทาะหลุดออกเห็นเสี้ยนเชือกเนี่ยเห็นเสี้ยนเชือกนะ เนี่ยขยายดูจะเห็นเสี้ยนเชือกชัดเจนนะ เนี่ยเห็นเสี้ยนเชือกชัดเจนเลยนะ เสี้ยนเชือกจะเป็นสีน้ำตาลเนี่ยสีน้ำตาลชัดเจนนะ เห็นเสี้ยนเชือกเนี่ยสีน้ำตาลนะ ตะกรุดทองแดงเก่าจนขึ้นสนิมสีน้ำตาลดำนะ จะขึ้นสนิมสีน้ำตาลดำนะ ขึ้นสนิมสีน้ำตาลดำแล้วก็มีสนิมเขียวด้วยนะ แผ่นทองแดงบริเวณที่ถูกสัมผัสจะเป็นสนิมสีน้ำตาลเข้มนะจะเป็นสนิมสีน้ำตาลเข้ม ตรงแกนกลางจะนูนสูงกว่าขอบข้างเนี่ยตรงแกนกลางเนี่ยนะตรงเนี้ยเขาจะสูงกว่าขอบข้างเนี่ย แต่เวลาเขาม้วนแล้วมันจะสูงข้างแกนกลางจะสูงกว่าขอบข้าง ปลายอีกด้านแผ่นทองแดงตรงแกนกลางจะม้วนต่ำกว่าขอบข้างอันนี้ก็จะต่ำกว่าขอบข้างนิดนึง เนี่ยตรงกลางเนี่ยก็จะต่ำกว่าขอบข้างนิดนึง ตะกรุดแผ่นทองแดงหนาเนี่ยแผ่นทองแดงเขาจะหนานะ ม้วน 6-7 รอบเนี่ย ถ้านับตรงเนี้ยตรงที่ปลายเขามาชนกันเนี่ยมันจะได้7 รอบนะ1 2 3 4 5 6 7แต่ถ้านับตรงอื่นก็จะได้6 รอบ แผ่นทองแดงบริเวณแกนกลางจะม้วน สูงกว่าขอบข้างเล็กน้อย เนี่ยอันนี้นะแผ่นทองแดงตรงกลางเนี่ยนะ เขาจะม้วนเนี่ยสูงกว่าขอบข้างเล็กน้อย บางท่านเรียกตูดแบบนี้ว่า ตูดแมลงสาบเนี่ยมันจะม้วนเป็นชั้นๆๆขึ้นมาเนี่ยสูงขึ้นมาเนี่ย เขาเรียกตูดแบบนี้ว่าตูดแมลงสาบเนี่ยบางท่านเรียกอย่างนี้นะ รูตรงกลางเล็กมากเนี่ยรูตรงกลางเนี่ยจะเล็กมากนะ จนเอาหัวไม้ขีดไฟยัดไม่ลงเนี่ยเอาหัวไม้ขีดไฟยัดตรงนี้ไม่ลงนะ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนื้อทองแดง ขนาดยาว 3.49 นิ้วก็เกือบ4 นิ้วเนี่ยยาวตรงนี้นะ กว้าง1 เซนติเมตรฮะ 1.0 เซนติเมตรนะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ตะกรุดอีกด้านหนึ่งจะเห็นว่า เป็นตะกรุดที่เรียบร้อยสมบูรณ์มากเนี่ยจะเห็นเรียบร้อยสมบูรณ์มากเลยนะ ไม่มีรอยกระเทาะทำให้เสียหายเลย ถักด้วยเชือกปอสีน้ำตาล ถักด้วยเชือกปอสีน้ำตาล ถักให้เหลือทองแดงโผล่เหลือออกมาบางท่านเรียกว่าตูดแมลงสาบบางท่านก็เรียกแบบนี้ว่าตูดแมลงสาบ นะบางท่านก็เรียกอีกแบบ ว่าตูดแมลงสาบถักเชือกลายกระบองเวียนขวา มี5 เสา นะ เนี่ยเขาจะถักเชือกลายกระบองเวียนขวามี5 เสานะ ด้าน หัวตะกรุดด้านนี้เห็น3 เสานะ1 2 3ด้านหลังเห็นอีก2 เสานะ1 2ปลายตะกรุดอีกด้านด้านนี้เห็น3 เสานะ1 2 3ด้านหลังเห็นอีก2 เสานะ1 2ถักเชือกเสร็จนำไปคลุกผงสีน้ำตาลผงแบบเดียวกันกับพระปิดตา เนี่ยผงจะเป็นแบบเดียวกับพระปิดตา เห็นผงสีน้ำตาลนะ <coughs> เนี่ยเห็นผงสีน้ำตาลนะ แล้วนำไปลงลักดำแล้วก็นำไปลงลักดำ มองไม่ค่อยเห็นลายเกลียวเชือกเพราะผงเข้าไปอุดในร่องเชือกมาก เลยไม่ค่อยเห็นลายเกลียวเชือก เนี่ยลงลักดำ ลงลักดำ แผ่นทองแดงจะตัดมุมเนี่ยจะตัดมุมเนี่ยดอกนี้ตัดมุม ลักดำจะแห้งๆบางๆลักดำก็จะแห้งๆบางๆนะ ลักดำจะแห้งๆบางๆเนี่ยแห้งบางแห้งบางๆนะ แวววาวนะตรงนี้พอ บางทีเขาล้างหรือเขาเช็ดไอ้ฝุ่นออกก็จะแบบเจือจะแวววาวแต่จะไม่สดใหม่นะ ปลายอีกด้านแผ่นทองแดงก็ตัดมุมเนี่ยตัดมุมเนี่ย ลักดำจะแห้งๆบางๆลักดำก็จะแห้งๆบางๆ <coughs> จะเห็นจุดแดงๆในลักดำเนี่ยจะเห็นจุดแดงๆฮะในลักดำนะ บางจุดก็เป็นสีน้ำตาลเนี่ยบางจุดก็เป็นสีน้ำตาลเนี่ย ขอบลักดำเป็นสีน้ำตาลบ้างเนี่ยฮะเขาเป็นสีน้ำตาลบ้างนะ ขอบลักดำเป็นสีน้ำตาลอมแดงบ้างเนี่ยเขาจะอมแดงบ้างนะ ดูความเก่าของตะกรุดได้จากมีรอยแยกตามขวางทั่วไปเนี่ยรอยแยกตามขวาง มีรอยแยกตามขวางฮะ มีรอยแยกตามขวางฮะ มีรอยแยกตามขวาง รอยแยกตามขวางจะเป็นร่องลึกเนี่ยเขาจะเป็นร่องลึกเลยฮะ รอยแยกจะกว้างไม่เท่ากันตลอดแนวเนี่ยฮะจะมีกว้างบางแคบบ้าง ร่องจะคดไปคดมาร่องเขาก็จะคดไปคดมานะ รอยแยก เนี่ยรอยแยกเขากว้างบ้างใช่ไหม เนี่ยอันนี้แคบบ้างฮะ รอยแยกจะคมไม่เรียบตรงนะรอยแยกเนี่ยขอบเขาจะคมๆนะขอบเนี่ยขอบรอยแยกจะคมๆเขาจะไม่เรียบตรงเลยนะไม่ตรงนะ เขาจะค่อยๆคดไปคดมาเนี่ย เนื่องจากลงลักบางบริเวณที่ลักล่อนออกจึงอาจหลุดเฉพาะ ลัก ไม่ดึงเอาผงหลุดออกไปด้วยจึงยังเห็นผงติดอยู่บนเส้นเชือก เนี่ยจะยังเห็นผงติดอยู่บนเส้น บนเชือกนะ เนี่ยบริเวณที่ลักล่อนหลุดเนี่ย บางจุดเห็นผงบนเนี่ยเห็นผงบนเชือกนะฮะ เนี่ยขยายดูใช่ไหมเนี่ยขยายดูเห็นผงบนเชือกเลยนะ เนี่ย นะฮะเห็นผงบนเชือกนะฮะ เนี่ย เห็นผงบนเชือก บริเวณที่ลักกระท่อหลุดบางจุดอาจดึงเอาผงหลุดออกไปด้วย ก็จะเห็นเสี้ยนเชือกเนี่ยพอถ้าเขาดึงเอาผงออกไปด้วย จะดึงเอาผงออกไปด้วยก็จะเห็นเสี้ยนเชือกนะ เนี่ยฮะเห็นเสี้ยนเชือกเลยนะ เนี่ยเห็นเสี้ยนเชือกเลย ตะกรุดทองแดงเก่าจนขึ้นสนิมสีน้ำตาลดำบ้าง สีน้ำตาลเข้มบ้างเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลดำบ้างสีน้ำตาลเข้มบ้างนะ ก็จะมีสีเขียวบ้างฮะเนี่ย ตะกรุด แผ่นทองแดงบางม้วน 6-7 รอบเนี่ยเขาจะม้วน 6-7 รอบเหมือนกันนะฮะ ม้วนแน่นมากเลยฮะ รูตรงกลางตะกรุดเล็กมากเนี่ยรูตรงกลางเขาตะกรุดเนี่ยเขาจะเล็กมากนะ จนเอาหัวไม้ขีดยัดไม่ลงเนี่ยเอาหัวไม้ขีดยัดไม่ลง แผ่นทองแดงบริเวณแกนกลางจะยุบต่ำกว่าขอบข้างเล็กน้อยเนี่ย แต่ตรงกลางเนี่ยเขาจะยุบต่ำกว่าขอบข้างเล็กน้อยนะฮะ <coughs> แผ่นทองแดงนะ อีกด้านแผ่นทองแดงบริเวณแกนกลางจะนูนสูงกว่าขอบข้างเล็กน้อยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆเนี่ย จะค่อยๆต่ำขึ้นไปสูงฮะ บางท่านเรียกตูดแบบนี้ว่าตูดแมลงสาบ นะก็แล้วแต่ใครจะเรียกแบบนี้หรือจะเรียก ให้ถักแล้วให้เหลือโผล่ ทองแดงออกมาก็แล้วแต่ อยากจะเรียกนะฮะ รูปพระในคลิปสีจะเพี้ยนไปบ้างเมื่อศึกษาจากคลิปละเอียดแล้ว ดูรูปพระใน QR Code ท้ายคลิปดูรายละเอียดและสีผิวที่ถูกต้องหาพระแท้ศึกษาเปรียบเทียบดู ท่านจะดูพระเก่งแน่นอน ผมตั้งกลุ่ม Buddha Image เป็นห้องเรียนเพื่อการเรียนรู้ทางไลน์ ผมสอนวิธีดูพระ หลายชนิดมีรูปพระให้ขยายดูได้อย่างละเอียด กว่าใน YouTube มาก ในกลุ่มมีผู้มีประสบการณ์หลายท่านช่วยชี้แนะ เข้าห้องเรียนได้ทาง QR Code ท้ายคลิป เข้ามาศึกษาพระเครื่องร่วมกันด้วย QR Code นี้